นะคะ
มันอยากฉายเดี่ยวเอาให้มันเลย
วันนี้กลุ่มที่ 7 จะออกมานำเสนอการเชื่อมโยงความรู้เดิมนะคะ การเชื่อมโยงความรู้เดิมก็คือการนำสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วค่ะมาปรับใช้กับ
อะไร อยู่ๆพูดอย่างนี้ได้ไงหัวข้อตัวเองอะไร
การเชื่อมโยงความรู้เดิมค่ะ
เนี่ย
อ่านสิอ่านตาม
หัวข้อตัวเอง
อ๋อการนำสารสนเทศ การนำสารสนเทศใหม่ไปบูรณาการเป็นความเข้าใจค่ะ
แสดงว่าสารสนเทศใหม่ก็คืออย่างสมมติว่าหนังสือที่เราอ่านใช่ไหมสารสนเทศใหม่นะ
ค่ะ
สิ่งที่เราอ่านเนี่ยทำไงจะเข้าใจอ่ะ
เอาอยาก เออพูดให้ตั้งแต่แรกก็จบแล้วเนี่ย
ค่ะสำหรับการเชื่อมโยงความรู้เดิมก็คือการนำความรู้เดิมนะคะมาปรับใช้กับความรู้ใหม่ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่น เราเรียนเรื่องทฤษฎี
ไม่ใช่เอาความรู้ใหม่มาปรับความรู้เดิมเหรอ
จิตวิเคราะห์ของฟรอยด์นะคะมาตั้งแต่ตอนปีหนึ่งแล้วทีนี้เรามาเจอจิตวิเคราะห์อีกในรายวิชาจิตวิทยานะคะ เมื่อเราไปทำข้อสอบเราก็จะสามารถทำข้อสอบได้บ้างค่ะเพราะว่าเรามีภูมิความรู้เดิมของเราอยู่ว่าอะไรคือ
ได้บ้าง
id ego super ego อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนการจัดระเบียบนะคะก็คือการที่ทำยังไงก็ได้ให้เราจำเนื้อหาที่เราเรียนมาได้แล้วเราสามารถนำมาสรุปได้ค่ะ อย่างเช่นเราเรียนปุ๊บจิตวิเคราะห์เรานำมาสรุปเป็นแบบ
ไม่แบบ ปุ๊บ เรียน ปุ๊บ
mind map สรุปเป็น mind map แล้วก็ทำความเข้าใจหลายๆรอบเพื่อให้เราเข้าใจได้เราก็จะสามารถทำข้อสอบได้
เรียนปุ๊บไปเลย
ส่วนเรื่องบริบทนะคะก็คือการนำไปปรับใช้ กับสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันอย่างเช่น เรามีความรู้อยู่แล้วเรื่องของ การประดิษฐ์ใช่ไหมคะ ประดิษฐ์หุ่นเราประดิษฐ์หุ่นอยู่แล้วเรา รู้วิธีว่าเราจะเย็บยังไงให้มันถูกหลักการที่จะเชื่อมหุ่นเข้าด้วยกันนะคะ ค่ะ
บริบทคืออะไรศัพท์อะไร context
นำความรู้ที่มีอยู่ไปใช้กับสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันค่ะ
บริบทคือสิ่งแวดล้อมไหมลูกสิ่งแวดล้อมในการเรียนรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ตัวหนังสือเธอคือแกนตั้งใช่ไหม
ค่ะ
แกนตั้งมันก็มีสองอย่างคืออันที่หนึ่งก็คือสิ่งที่เรียนรู้อีกอันหนึ่งสิ่งแวดล้อมในการเรียนรู้ใช่ป่ะ ไอ้ครูขับรถยนต์เนี่ยตัวรถยนต์เป็นใช่ไหมพวงมาลัยรถยนต์โครงสร้างของรถยนต์เนี่ยก็คือตัวเราจะหัดขับรถยนต์
เขียนเราไม่ยอมอ่านเอง
มันก็มีถนนเกี่ยวไหม
เขียนให้ก็ไม่ยอมอ่านสมหน้า
ถนนน่ะเกี่ยวไหม ไฟแดงไฟเขียวเกี่ยวไหม รถมา ใครคนเดินข้ามถนนตัดหน้าเราเนี่ยเกี่ยวไหมหมาวิ่งตัดหน้าเนี่ยเกี่ยวหมดเลยบริบทคือสิ่งแวดล้อม แล้วก็เป็นไงอารมณ์บรรยากาศเกี่ยวไหมล่ะ สิ่งแวดล้อมในการเรียนรู้ นี่ค่ะคือหนึ่งสิ่งที่เรียนสองสิ่งแวดล้อมเราสอนหนังสือเนี่ยมันก็มีสิ่งแวดล้อมไหมอย่างเรานอนแลห้องนั้นห้องนั่นแน่นใช่ไหมล่ะพอมาเรียนตรงนี้เนี่ยมันก็เกี่ยวสิ่งแวดล้อมในการเรียนรู้ ใช่ไหม ดังนั้นใกล้ชิดอบอุ่นดี บริบท เช่นถ้าเราสอบเรียนห้องไหนเราสอบห้องไหนคนคุมสอบเป็นคนสอนเนี่ยมันน่าจะเอื้อไหม
เอื้อ
เนี่ยนึกเธอจะนึกถึงภาพหรือใครโดนเหน็บเหน็บอ่ะ บางคนโดนเหน็บอ่ะนะ อ่ะหมาเรียนรู้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยเธอคิดแทนหมาไง เธอก็จะนึกพอเห็นโจทย์ข้อสอบใช่ไหมเธอก็นึกว่าเธอโดนครูเหน็บอ่ะ แล้วทำให้เด็กเจ็บๆพอเจ็บๆแล้วอาจจะเก่งขึ้นก็ได้ใช่ไหม เป็นไปได้ไหม
อ้วน
อ่ะตอบโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค อ่านหนัง